กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของน้องLISAแล้วกันนะครับ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า ระหว่างLISAออก SOLO กับLISAเป็นนางเอกซีรีส์จีน อะไรมันจะเกิดขึ้นก่อนกัน มีข่าวว่าเทนเซ็นพยายามจีบLISAลงละครทำไมเราหวั่นๆว่าหยางจะแพ้เงินหยวน แล้วส่งLISAไปเป็นนางเอกซีรีส์จีนในเร็วๆนี้ ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งนะตอบกับว่า คนไทยดูแพงอยู่แล้ว ยิ่งจีนยิ่งชอบทัศนคติคนไทย จากที่คุยๆมา เพราะดูเป็นอิสระทางความคิด จริงๆนะผมคุยกับคนจีนไม่ได้มั่วเอง ทั้งมีเพื่อนลูกครึ่งจีนฮ่องกงนะฮะLISAในฐานะศิลปินไทยเกาหลี คงดังได้ไม่ยากในจีน ด้วยเพราะเรามีมารยาทเป็นพื้นฐาน และความอ่อนน้อมถ่อมตนสไตล์คนไทย ไม่แปลกถ้าจะดังที่จีนได้ เพราะด้วยวัฒนธรรมที่ติดต่อกันมาหลายพันปี อากัปกิริยาเหล่านี้ทำให้ดังไม่ยาก ยิ่งปัจจุบัน WeTV กำลังมาแรงแซงทางโค้ง ศิลปินไทยเรียกได้ว่าออกบ่อยมากๆ ทั้งนิชคุณ BKPN คนจีนไม่รู้จักไทยกั้วนี่ไม่ได้เลยนะ ส่วนเกาหลีก็ดังในกระแสเคป๊อปแต่มันยากตรงนี้เกาหลีอยู่ข้างอเมริกาแบบเลือกข้างเลย ความเห็นที่2นะครับผม โซโล่LISAน่าจะมาตุลาปีหน้า ดังนั้นโอกาสที่จะได้ลงละครก็อาจจะเป็นไปได้แต่ไม่สูงมาก ให้ 75% 25% ละกัน YG ซื้อหุ้น Tencent เมื่อปีที่แล้ว Tencent เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ YG แต่รายการที่น้องจะไปร่วมเป็นเหมือนคู่แข่งของรายการจาก Tencent ค่ายยังให้ไปเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่นักข่าวไปถามเขา อาจจะเพราะคิดว่ารายการที่น้องจะไปเป็นของ Tencent ก็ได้ มีช่วงที่เขาบอกว่าไม่ใช่รายการของเราด้วย เหมือนลองถามดูเฉยๆมากกว่า มันไม่ได้มีข่าวอะไรออกมาก่อนเลย ไม่เหมือนข่าวลือจากฝั่งจีน ข่าวลือที่น้องจะไปลือกันมาหลายรอบ และส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องจริง ส่วนในไทยเวลาน้องมีงานก็จะมีคนออกมาบอกก่อนแทบทุกครั้ง แต่เท่าที่ตามยังไม่เคยมีข่าวลือว่าจะเล่นซีรีส์เลย ถ้าตอบตามความเป็นจริงก็ออกโซโล่ก่อนแน่ๆ เพราะการที่จะเป็นนางเอกซีรีส์จีน น้องต้องไปเรียนการแสดงเพิ่ม เพราะนั่นคือบทนางเอก ถ้าเปลี่ยนจากLISAเป็นนางเอกซีรีส์ ถ้าเปลี่ยนจากLISAเป็นนางเอกซีรีส์จีน เป็นLISAไปโผล่ในซีรีส์จีน อันนี้จะง่ายกว่า แต่ถ้าโซโล่แซงไม่มาภายในปีนี้ โซโล่LISAรอไปอีก 2 ปีนะฮะ อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผม เอาซีรีส์ไว้หลังโซโล่น้อง ถ้าจะมีจริงๆ เอาเวลาช่วงนี้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ train ร้องเพิ่มก่อนออกโซโล่ แล้วไหนจะคำวง world tour แค่นี้ในปี 2 ปีก็เหนื่อยมากๆแล้วนะ พักก่อน ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ลืม UMG ไปได้ยังไง ไปซีรีส์ฝรั่งอาจจะง่ายกว่า แต่คำวงไม่ก็ collab มาก่อนโซโล่รอไปยาวๆ โซโล่หนังไทยน่าจะมาง่ายกว่าซีรีส์จีนอีกแต่จะต้องฝึกภาษาฝึกการแสดงคนจีนก็ไม่ใช่ เวลาก็ไม่ค่อยมี อย่างจีซูที่ดูเหมือนเอาทางด้านการแสดงได้ ยังไปเป็นแค่นักแสดงรับเชิญ ถ้าเป็นยุคอย่างก็จะตอบว่าไม่มีทาง 21 ดาราคนจีบทั่วบ้านทั่วเมืองยังแทบไม่ปล่อยไปสักเรื่อง มีท็อปที่ได้แสดงบ้าง แต่ก็น้อยมาก และเรื่องใหญ่จริงๆนะฮะ เรื่องการแสดงนี่เก็บเข้ากูไปเลย เป็นไปได้ยากมากๆ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสนอ หรือน้องแสดงไม่ได้นะ ช่วงนี้เขาต้องให้ความสำคัญไปที่แผนงานของวงมากกว่า แค่นี้เขาก็ให้น้องปลีกตัวมารับงานเดี่ยวมากแล้ว เหตุผลหลักก็คือช่วงที่ผ่านมาค่ายอยู่ในสถานการณ์ไม่ค่อยดี ถ้ามีงานที่เงินถึงก็ให้ไปทำ เพราะงานเดี่ยวพวกนี้ใช้เวลาน้อย และเป็นการลงทุนที่น้อยมากแต่รายได้งาม ไปต่ออีกด้านความคิดเห็นกันเลยละกันนะครับผม ที่จีนลือมาทีไรเป็นจริงทุกที 99.99% ว่าการแสดงซีรีส์จีนไทยมาก่อน ถ้าเงินถึง เพราะถ้าปังแบบพีคๆทั้งไทยจีน ชาร์ตพุ่งอันดับหนึ่งแบบไม่ยากเลย แฟนๆที่รอผลงาน LISA จะเป็นกระแสพีคกว่าที่เป็นอยู่อีก งานซีรีส์ละครโฆษณา ไม่ต้องลงทุนไม่มีความเสี่ยง งานเพลง comeback ลงทุนสูง ความเสี่ยงสูง งานวงอย่างที่รู้จักกันค่ายไม่ค่อยเน้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว comeback ปีละครั้งกับทัวร์คอนเสิร์ต เวลาว่างเยอะ ซึ่งก็ดีกับศิลปินค่ายนี้ที่แบ่งเวลาให้ศิลปินพักผ่อน ถ้าเพลงไม่ปังจริงๆ ก็ไม่ปล่อยออกมา ไม่ใช่จะ comeback อะไรก็ได้ แต่ต้องการันตีว่าปังคุ้มกับเงินที่ค่ายลงทุน จากนั้นโซโล่พอต้องรอคิวต่อจากโรเซ่อีก อยากให้มีผลงานโซโล่สักที ขอให้เป็นเพลงประกอบเกมที่โฆษณาก็จะดี จะได้กระแสทั้งแฟนคลับตัวเองและแฟนคลับเกมช่วยกัน จะให้ LISA อยู่ว่างๆเฉยๆ ระหว่างรอคิวโซโล่ต่อจากโรเซ่ไหนจะต้องเว้นระยะห่างกันอีกเกือบปี หลังจากโซโล่โรเซ่ออกค่ายคงไม่ให้ออกโซโล่ติดๆกันอยู่แล้ว คิดว่า YG ยุคใหม่ไม่โง่ อะไรเป็นเงินรับหมดแล้วตอนนี้ โดยเฉพาะเงินจากจีน มหาอำนาจโลกในปัจจุบัน ความเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ ผมว่าโซโล่มาก่อนอย่างแน่นอน นางเอกซีรีส์นี่ความเป็นไปได้ 0%ที่ YG ยอมให้ไปจีนรอบนี้เหมือนไปเปิดตัวมากกว่า ไว้ต่อยอดขายของเท่านั้นเอง ถ่ายแบบถ่ายโฆษณาพรีเซนเตอร์ถ่ายงานแป๊บเดียวจบ ถ่ายที่ไหนก็ได้ แต่ซีรีส์ละครถ่ายงานน้องไม่มีเวลาขนาดนั้น ซีรีส์จีนความเป็นไปได้แทบก็ไม่มีอยู่แล้ว ที่ YG ยอมให้ไปเป็นเมนเตอร์ ผมเดาว่าเพราะต้องการให้เปิดตัว แล้วเอา Moonshot เข้าไปขายในจีนเป็นหลัก จากนั้นในจีนน่าจะรับแต่งานพวก CF ความเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ เราว่าซีรีส์น่าจะออกก่อน อาจจะเริ่มจากตัวประกอบ ถ้าเป็นนางเอกคงจะยาวไป ถ่ายทำนาน แต่จริงๆไม่ต้องฝึกภาษาก็ได้ ซีรีส์จีนที่คนไทยแสดงมีคนพากย์เสียงแทนให้หมด ขนาดนี้ลูกครึ่งไต้หวันพูดจีนได้ยังต้องพากย์เสียงแทนเลย ส่วนโซโล่นี่น่าจะอีกนาน ระบบเก่ามันไม่เอื้อ ค่ายไม่ค่อยปล่อยเพลง นักร้องให้ซ้อนกันในเวลาเดียวกัน เหมือนกลัวจะไม่ได้ถ้วย ถ้าฝรั่งนี่ออกไปเถอะซ้อนๆกันไป เก่งจริงรอดอยู่แล้ว ละครมันใช้เวลาถ่ายทำมากจนเกินไป ดาราไทยดังๆบางคนยังชอบรับงานพรีเซนเตอร์มากกว่างานแสดงเลย เพราะงานเสร็จไวได้เงินเร็ว อีกอย่างถ้าจะเอาลิซ่าไปเนิ่นนานขนาดนั้น เทนเซ็นต้องหางานให้สมาชิกที่เหลือด้วย ไม่ก็จ้างเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงปลาทองหรือ cast เกม ติดต่ออีกด้านความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ถ้าถ่ายซีรีส์จีนนี้ภาษาไม่ใช่ปัญหา ปกติคนจีนกันเองก็พากย์เสียงทับอยู่แล้ว แต่เวลานี้นี่เจ้าลิสต้องแทบพักงานเพลงเลยนะ ไม่งั้นบินจีนเกาสนุกแน่ เพราะทางจีนยังแบนเกาอยู่เลย ถ้าจะลองชิมลางคงรับเชิญก่อน ยกเว้นค่ายอยากเจาะจีนจริงๆ คงวางน้องยึดกระแสเอาไว้ ขอเป็นซีรีส์ฝรั่งเหอะ อยากนั่งดูน้องผ่าน Netflix ภาษาก็ไม่ต้องฝึกละลิสซะอย่าง ภาษาดีอยู่แล้ว ติดต่อกันอีกด้านความคิดเห็นอย่างไรแล้วกันนะครับ แม้ซีรีส์ฝรั่งไม่ใช่แค่ดังแล้วคิดจะจับลงเลยก็ได้ ต้อง cast เลือดตาแทบกระเด็น เอาที่เหมาะสมกับบทไม่ใช่ความดัง แล้วความดังลิสที่จะเอาไปจับยัดในซีรีส์หรือภาพยนตร์แทบไม่มีผล ติ่งหนังติ่งซีรีส์ถล่มหนักแน่ถ้าไม่ cast เครดิตการแสดงก็ไม่มีมันไม่ง่ายอย่างฝั่งเอเชียอยู่แล้ว เจ้าตัวเองคงไม่มีเวลาด้วยไหนจะ cast บท ปรับเปลี่ยนลุคให้เข้ากับตัวละคร เรียนการแสดง อยู่ในสตูกองถ่ายหลายๆเดือน เดินทางไปร่วมโปรโมทอีก ฝรั่งถ่ายหนังหรือซีรีส์ที่ใช้เวลาอย่างต่ำเกินครึ่งปีกินเวลายาวมากๆ ถ้าจะเอาดีด้านการแสดงคงต้องรออายุมากกว่านี้หน่อย หรือไม่ก็เป็นแค่แขกรับเชิญนะฮะ อันนั้นมันก็พอได้ เมื่อปีที่แล้วเทนเซ็นเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ YG แต่รายการที่น้องจะไปร่วมเป็นเหมือนคู่แข่งของรายการจากเทนเซ็นค่ายยังให้ไป อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่นักข่าวไปถามเขา อาจจะเพราะคิดว่ารายการที่น้องจะไปเป็นของเทนเซ็นก็ได้ มีช่วงที่เขาบอกว่าไม่ใช่รายการของเราด้วย เหมือนลองถามดูเฉยๆซะมากกว่า มันไม่ได้มีข่าวอะไรออกมาก่อนเลย ไม่เหมือนข่าวลือจากฝั่งจีน ข่าวลือที่น้องจะไปลือกันมาหลายรอบนะฮะ และส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องจริง ส่วนในไทยเวลาน้องมีงานก็จะมีคนออกมาบอกก่อนแทบทุกครั้ง ถ้าเปลี่ยนจากลิซ่าเป็นนางเอกซีรีส์จีน เป็นลิซ่าไปโผล่ในซีรีส์จีน อันนี้น่าจะง่ายกว่า ถ้าตอบความเป็นจริงก็ออกโซโล่ก่อนแน่ๆ เพราะการที่จะเป็นนางเอกซีรีส์จีนน้องต้องไปเรียนการแสดงเพิ่ม เพราะนั่นคือบทนางเอกนะฮะ ลิซ่าในฐานะศิลปินไทยเกาหลีคงดังได้ไม่ยากในจีน ด้วยเพราะเรามีมารยาทเป็นพื้นฐาน และความอ่อนน้อมถ่อมตนสไตล์คนไทย ไม่แปลกถ้าจะดังที่จีนได้ เพราะด้วยวัฒนธรรมที่ติดต่อกันมาหลายพันปี อากัปกิริยาเหล่านี้ทำให้ดังไม่ยาก คนจีนไม่รู้จักไทกัวนี่ไม่ได้เลยนะ ส่วนเกาหลีดังในกระแสเคป๊อปแต่มันยากตรงที่เกาหลีอยู่ข้างอเมริกาแบบเลือกข้างเลยนะฮะ ผมว่าหนังไทยน่าจะมาง่ายกว่าซีรีส์จีนซะอีกไหนจะต้องฝึกภาษาฝึกการแสดง คนจีนก็ไม่ใช่ เวลาก็ไม่ค่อยมี อย่างจีซูที่ดูเหมือนเอาทางด้านการแสดงได้ ยังเป็นไปได้แค่นักแสดงรับเชิญ เรื่องการแสดงนี่เก็บเข้ากูไปเลย เป็นไปได้ยากมากๆ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสนอหรือน้องแสดงไม่ได้นะ ช่วงนี้เขาต้องให้ความสำคัญไปที่แผนงานของวงซะมากกว่า ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ